สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปไหนคะ ไปไหนคะ
กระเป๋าแล้วลูก
กระเป๋าหนูอยู่ไหนคะลูก
ไม่ได้ใส่กางเกงในมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
กลัวไปเรียกกางเกงในหาย อ่า สวัสดีค่ะคุณแม่หรือยัง
สวัสดีค่ะก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ยังคะ
ค่ะยังสวัสดีค่ะ
รองเท้าหนูอยู่ไหนคะ
อ่ารองเท้า
อยู่ไหนเอ่ย ใช่หรือเปล่า ไปใส่กับพี่โอ๊ตไป พี่โอ๊ตอยู่ไหน ใส่ค่ะ นั่งลงใส่ดีๆ ไหนดูหน้าซิทำไมแป้งเต็มหน้าเลยพี่ไอ เอาใครทาแป้ง
ก็หนูทำเองไง
ทาเองเหรอคะ ทายังไงคะ กินให้หมดก่อนค่ะ กินอะไรคะ
โอเกาเลีย
ช็อกโกแลตเหรอคะ วันนี้กินไอติมไปกี่แท่งคะ
สองแท่ง
สองแท่งกี่บาทคะ ยี่สิบเลยเหรอ วันนี้โอ๊ตกินขนมไปกี่แท่งครับ กินไปกี่แท่ง ไหนตังอยู่ไหนตังอะ เอามา เหลือห้าบาทเหรอครับ เก่งมาก กินเสร็จยัง กินเสร็จยังคะ กินช็อกโกแลตด้วย